สวัสดีค่ะ ร้าน Maxcom นะคะ วันนี้เราจะมา test การ์ดจอ Gigabyte หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti แปด จิก นะคะ ลูกค้าใน Shopee นะคะ ชื่อลูกค้าคือคุณวลัยยาสนิมเสถียรนะคะ ตัวนี้เป็น Gigabyte หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะคะ สามพัดลม ให้ดูสถานะที่ไฟ Gigabyte นะคะ ทั้ง Gigabyte และ Fan Stop ติดปกติพัดลมไม่ทำงานนะคะ เมื่อไฟ Fan Stop ติดพัดลมจะไม่ทำงานนะคะ แล้วตัวนี้เสียบไฟ แปด pin นะคะ เมื่อสักครู่แอดมินได้ test ให้ดูไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ผลความร้อนของตัวการ์ดจออยู่ที่ หกสิบห้า องศาถือว่าปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะ test อีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ดูที่ตัว จี พี ยู Z นะคะ ตัวนี้เขาจะแสดงผลว่าเป็น Gigabyte หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะคะ แล้วก็เป็น ดี ดี อาร์ ห้า แรมอยู่ที่ แปด จิก แบน เอ่อ บัสอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก บิตนะคะ เดี๋ยวเรา test อีกรอบหนึ่งนะคะ ที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ นะคะ ไปเลยค่ะ ขอตั้งกล้องให้ดูภาพรวมนะคะตอนนี้พัดลมทำงานแล้วนะคะ ไฟ fan stop ก็จะดับนะคะพัดลมหมุนติดปกตินะคะ ไม่มีตัวไหนเลยนะคะ ที่ดับไปนะคะ หมุนแรงทุกตัวโอเคค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคะแนนกันนะคะ ผลการ test ความร้อนของการ์ดจอจะอยู่ที่เท่าไหร่ รอบที่สอง test ก็ยังได้ หกสิบเจ็ด องศาอยู่นะคะ ตัวนี้เย็นมากๆเลย เนาะ ผ่านนะคะ ขอบคุณค่ะ